แฟนๆรายการถามมาว่าพี่ต้นครับพี่นิวครับไอ้วินเทจมันคืออะไรครับ
อืม
คือภาษาอังกฤษคำหนึ่ง
โอ้โหถูกต้องไปตัดจบรายการสวัสดีครับ
นะ <laughs>
<laughs> เขาหมายความว่าอันไหนอ่ะที่มันเรียกว่าวินเทจพี่ต้นวินเทจเลยเนี่ยเขานับว่าพลายน้ำไม่มีเบ้า
ใช่ใช่ ไม่มีบ้า
วินเทจแน่นอน
และอย่างพี่นี่ยุควินเทจยังนิว
โอ้ของพี่นั่น antique ไปจนถึงแบบของสะสม
เกิน ไปเกิน ไป เกินไปพี่ยังเด็กอยู่เลยพี่ยังเด็กอยู่เลยพี่ยังเด็กอยู่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy Dial Channel นะครับ
ครับ
วันนี้เรามีประเด็นที่นิวพูดบ่อยๆในทุกๆเกือบทุกๆเทป
อือหือ
แฟนๆรายการก็เลยถามมาว่าพี่ต้นครับพี่นิวครับไอ้วินเทจมันคืออะไรครับ
วินเทจที่เขาถามว่านาฬิกาวินเทจคืออะไรพอขยายความแล้วอ่ะเขาหมายความว่าอันไหนอ่ะที่มันเรียกว่าวินเทจพี่ต้น
ใช่ใช่อะไรคืออันนี้คือวินเทจเหรออันนี้ใช่วินเทจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เขาถามแบบนี้เลยเพราะว่ามีหลายคนยังไม่รู้รวมถึงคนที่อยู่ในวงการอยู่แล้วด้วยนะพี่ต้นบางคนเรียกอันนี้ว่าวินเทจ
ครับ อ่า
บางคนบอกว่าอันนี้ยังไม่วินเทจ
อ่า
อย่างนี้แล้วมันแยกกันยังไง
เออมันแยกยังไงนิวเล่าให้ฟังหน่อย
นั่นแหละที่เขาสงสัยก่อนที่เราจะรู้ว่านาฬิกาวินเทจแยกยังไงเราต้องมารู้จักคำว่าวินเทจก่อนว่าคืออะไรใช่วินเทจคืออะไร
อ่าฮะ อ่า คือภาษาอังกฤษคำหนึ่ง
โอ้โหถูกต้องไปตัดจบรายการสวัสดีครับ
นะ <laughs>
<laughs> คือต้องบอกอย่างนี้เอาเฉพาะคำว่าวินเทจนะยังไม่ถึงนาฬิกาวินเทจวินเทจคือสินค้าหรือว่า
อ่ะ
product หนึ่งเนี่ยที่นับจากปัจจุบันถอยหลังกลับไป20
ย้อนหลังไป
ปี
20 ปีครับ
ใช่ครับอายุ 20 ปีเนี่ยเรียกว่าวินเทจเราจะได้ยินพูดบ่อยมากเลยนาฬิกาวินเทจแล้วสรุปมันคืออะไรยกตัวอย่างเอาเป็น Rolex แล้วกันนะครับ
อยู่แล้วคุณน่ะ
เอา Rolex เพราะว่ามัน
<laughs> คุณ
เป็นโมเดลที่แบบคนเห็นวินเทจกันบ่อยกว่าแบรนด์อื่นวินเทจของ
บ่อยที่สุด
Rolex ถ้าเอาตามตรงก็นับ 20 ปีเหมือนกันเพียงแต่ยุคที่
อืม
Rolex ดังพี่ต้น
อืม
อยู่ดีๆที่บูมขึ้นมาเลยเนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณสัก 10 ปีที่แล้วที่บูมขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนะครับ
อ่าฮะ
เปลี่ยนจาก Datejust เป็นสายสปอร์ตเนี่ยมันอยู่ประมาณ10
อ่า
ปี 10 กว่าปี
ประมาณ10 ปีใช่ครับ
ใช่นาฬิกาวินเทจมันก็เลยเป็นที่พูดถึงเยอะขึ้น
อืม
ทีนี้นาฬิกาวินเทจในสายของ Rolex วินเทจเนี่ยเขานับจากพลายน้ำก่อนพี่ต้น
อ่าดูที่ภายน้ำ
ใช่ตอนย้อนกลับไปสัก10 ปีที่แล้วเอา10 ปีเป๊ะๆเลยนาฬิกายุคที่เป็นโค้กเป๊ปซี่คอแข็งข้างตัน
รูทเบียร์
คอแข็งข้างรู
อ่า
root beer ในรุ่นใหม่ๆยังไม่วินเทจเขาก็เลยไม่ได้นับไง
อ่า อ่า
ไม่ได้นับว่าเป็นวินเทจคนบอกว่าอันนี้วินเทจนะแต่เรื่องจริงแล้วอายุมันยังไม่ถึงฝรั่งเขาไม่ได้เรียกวินเทจ
อ่า อ่า
แล้วพอปัจจุบันณวันนี้เลย
อ่า
พวกคออ่อนข้างรูจนถึงคอแข็งข้างตันยุคต้นๆขอบฟิล์มเนี่ยมันเป็นวินเทจไปแล้ว
อ่า
แต่คนน่ะยังเรียกแบบเก่าอยู่เพราะฉะนั้นในนาฬิกาเขาจะแยกกันตามนวัตกรรมของพลายน้ำสมัยก่อน
อ่าฮะ
ก็คือวินเทจเลยเนี่ยเขานับว่าพลายน้ำไม่มีเบ้า
ไม่มีบ้าฟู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 ไม่มีบ้า
ใช่ใช่เป็นพลายน้ำเหลืองอย่างเดียวไม่มีขอบทองคำขาวอยู่ข้างนอกอันเนี้ยทุกคนไม่กังขาว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า วินเทจอ่า
วินเทจใช่อันนี้คือวินเทจเลยแล้วขยับขึ้นมา
อ่า
ก่อนที่โค้กเป๊ปซี่ขอบฟิล์ม root beer ขอบฟิล์มจะขึ้นมาเป็นวินเทจเต็มตัวแบบวันนี้ในเว็บเพจของเมืองนอกจะได้ยินคำว่า
อ่าฮะ
Neo Vintage
เอออันนี้ไม่เคยได้ยิน
Neo วินเทจก็คือมันเป็นวินเทจของสมัยใหม่แล้ว
อ่าฮะ
มันเป็นพรายน้ำเหลืองนั่นแหละพรายน้ำเหลืองต้องบอกว่าเป็นพรายน้ำที่เรียกว่าทริเทียมนะครับ
อ่าทีเทียม
พรายน้ำที่เรียกว่าทริเทียมแต่วินเทจแรกเลยคือทริเทียมที่ไม่มีขอบไม่มีเบ้าทองคำขาวถัดมา
อ่า
neo vintage คือทริเทียมนั่นแหละแต่มีเบ้าทองคำขาวเข้ามาแล้ว
นี่ว่าอ่า
เริ่มมีนวัตกรรมใหม่เข้ามาแล้วพี่ต้นใช่
ออกเหลืองเหลือง อ่า
ออกเหลืองๆปัจจุบันมาถึงยุคที่มีเซรามิกแล้ว
อ่า
แล้วนาฬิกาขอบฟิล์มที่มีเบ้าพรายน้ำแต่ใช้พรายน้ำทริเทียมอยู่เป็นวินเทจเต็มตัวไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ไม่ neo แล้วยุคที่เป็นคอแข็งข้างตันแต่พรายน้ำไม่ใช่ทริเทียมแล้วเป็นลูมิโนวาแล้ว
อ่า อ่าเป็น
ในยุคต้นก็เป็นวินเทจแล้วแต่เขายังนับว่าด้วยอายุเป็นวินเทจแล้วนะ
ว่า อ่า
แต่ยังนับว่าเป็น neo vintage อยู่คือมีนวัตกรรมลูมิโนวาเข้ามาแทนแล้วมีเบ้าทองคำขาวแล้วคือเริ่มจะใหม่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
เขาก็เลยแบ่งเป็นแบบ3ยุคอย่างนี้ว่าวินเทจจ๋าเลย
อ่า
neo vintage
neo vintage แล้วก็ยุคธรรมดาอ่า
แล้วก็ยุคปัจจุบันที่ขอบไม่ใช่ฟิล์มแล้วเป็นเซรามิกแล้วนี่คือแบ่งเป็น3ยุคคร่าวๆนะในนาฬิกา
อ่า อ่า แต่แบบนี้ก็พอแล้วนะพอเวลาเราเดินไป
ใช่แบบนี้นี่คือชัดแล้ว
เจอนาฬิกาใครแบบเอามาให้ดู
ใช่ครับ
อยู่บนข้อใครเราก็เริ่มจะแยกได้ละ
แยกได้แล้ว
อ่า
แยกได้ง่ายๆก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็น 4แบบให้ดูเป็นพรายน้ำทริเทียมเปล่าๆเลย
ดูละว่าจะเป็นไง อ่า
พรายน้ำทริเทียมแต่มีเบ้า
ทีเทียมมีเบ้า อ่า
พรายน้ำเปลี่ยนเป็นลูมิโนวาแล้วและมีเบ้าและพรายน้ำลูมิโนวามีเบ้าและขอบเซรามิกแล้วคือปัจจุบันเนี่ยแยกชัดเลย
อ่า แยกให้ดูคราวนี้เวลาเดินไปเจอใครใส่นาฬิกาขอดูแพน้ำหน่อยครับ
อย่างนี้ <laughs> อันนี้วินเทจหรือเปล่าครับแล้วเขาก็จะมาถกเถียงกันวินเทจมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าอันนี้วินเทจหรือไม่วินเทจอย่างแรกเลยคือเอาสากลก่อนเอาเรื่องอายุก่อนถ้าถึง 20 ปีนับได้เลยว่าเป็นอยู่ในกลุ่มวินเทจแต่วินเทจจ๋าหรือ
<laughs> อ่า อืม
neo vintage
อ่า
มาแยกกันที่นวัตกรรมพรายน้ำถ้าพรายน้ำไม่มีเบ้าเลยวินเทจแน่นอน
แล้วอย่างพี่นี่ยุควินเทจยังนิว
โอ้ของพี่นั้น antique ไปจนถึงแบบของสะสม
เกิน ไปเกิน ไป เกินไป พี่ยังเด็กอยู่เลยพี่ยังเด็กอยู่เลยพี่ยังเด็กอยู่เลย
เหรอครับ
จริงๆครับผมยังเด็กนะฮะ
โอ้ถ้าสมมุติว่าแบบมีเปิดให้คอมเมนต์เนี่ย
น่าจะแหลกอะ
<laughs> น่าจะทุบกันยับเหมือนกันนะ
น่าจะแหลกอะน่าจะมีบางคอมเมนต์อาจจะบอกว่าเอ้ยกินยาเขย่าขวดยังอะไรเงี้ย
เอ อกินต่อเนื่องด้วยนะเป็นห่วง
เฮ้ย นิวเห็นพูดเรื่องพายน้ำทริเทียม
นะฮะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันเนี้ยทริเทียมไม่ทริเทียม
อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนในนาฬิกา Rolex เขาจะบอกอยู่ในหน้าปัดพี่ต้นตอนนี้เราดูนาฬิกาเราแหงนมองเราก็จะเห็นเขาเขียนว่า Swiss made
ครับ
Swiss made
พี่ต้องดูไง
เฮ้ย โหยื่นไปสักไกลเลยอ๋ออันนี้มันตามวัยเนาะ
เออตามวัยฮะ
ตามความวินเทจ
โอ้วินเทจ
คนก็วินเทจเนาะก็คือเราจะเห็นว่าตรง6นาฬิกาจะมีพิมพ์คำว่า Swiss made
Swiss made คือทริเทียม
ใช่ครับ Swiss made เอางี้ Swiss made คือหน้าปัดปัจจุบันมันหมายความว่า
อ๋อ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 โอเค
ผลิตที่สวิต
อ่า
แต่ย้อนกลับไปนาฬิกาสมัยก่อนพี่ต้นมันมีนาฬิกาจากนู่นจากนี่จากนั่นแต่จุดที่ต้องชูคือ
อ่า
ผมทำที่สวิต
อ่า Swiss made
หน้าปัดเขาจะบอกว่าสวิต T 25 T หมายถึงทริเทียม
อ๋อ
สวิต T 25 ทริเทียม
ถ้าบนหน้าปัดเขียนสวิต T25 นี่คือทริเทียมเลยอ๋อ
ก็คือใช้ทริเทียม แล้วเก่ากว่านั้นไม่เขียนว่า T 25ด้วยจะเขียน T ตัว T เฉยๆตรง Swiss made เนี่ยหมายถึงว่าเขาใช้ทริเทียมถัดมาเป็น
อ่า
T น้อยกว่า 25 หมายความว่าใช้ทริเทียมน้อยกว่า 25 มิลลิคูรี
อ่า
คือเป็นจำนวนปริมาณที่ปลอดภัยกับร่างกายในสมัยก่อนยังไม่รู้ถึงเรื่องความอันตราย
อ่าอ่า
ของเรเดียมของทริเทียม
อ่าอ่านึกออกครับ
ในปริมาณนี้ ก็จะบอกไว้บนหน้าปัดเลยแต่คนชอบตีความเอาว่า Swiss made เนี่ยคือไม่ได้ใช้ทริเทียมแล้วเขาตีความว่า Swiss made เนี่ยความหมายของมันคือบอกว่าไม่ได้ใช้ทริเทียมแต่จริงๆแล้วเปล่าหน้าปัดของนาฬิกาจะบอกว่าเราใช้ทริเทียมและเราผลิตที่ไหนนี่คือจุดที่เขาต้องชู
อืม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 
แต่ตอนหลังอ่ะที่ไม่ได้ใช้ทริเทียมแล้วเขาเลือกที่จะตัดออกไปเลยเพราะว่าสวิตอ่ะตอนที่เลิกใช้ทริเทียมก็เลิกกันหมดเพราะว่ามีลูมิโนวาที่ปลอดภัยกว่าเขาเลยเขียนว่า Swiss made ไปเลยนั่นแหละครับ
สว่างกว่า โอเค เคลียร์ครับอันนี้ก็ประมาณนี้ หวังว่าเรื่องความรู้เรื่องวินเทจนะครับของนาฬิกาจะเป็นประโยชน์กับแฟนๆรายการทุกคนเนอะแล้วก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนเท่านี้ครับ
ครับ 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 ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ